โหยหาเนี่ยมันใกล้ๆกัน แต่ถ้านึกถึงเนี่ย แปลว่าไกลๆยังไม่ได้โหยหามาก คิดถึงลุงตู่เนี่ย มันร้ายแรงนะ ตอนลุงตู่อยู่ ทุกคนก็ด่าลุงตู่นะครับเพราะลุงตู่เคยบอกว่า วันหนึ่งถ้าไม่มีผมเนี่ย ทุกคนจะคิดถึงนะครับ อสอบถามพี่น้องประชาชนก่อนครับว่าทำไมกระแสในโซเชียลมีเดียเนี่ย ทำไมถึงคิดถึงลุงตู่กันนะครับ มันคิดถึงจริงๆหรือเป็น เอ ไอ หรือเป็น ไอ โอ หรือเปล่า เป็น ไอ โอ ของลุงตู่หรือเปล่านะครับหรือเป็น กระแส ที่คนเห็นความ ความเอ่อความเอ่อเขาเรียกความความไม่เขาเรียกความดูไม่ดี การบริหารราชการแผ่นดินที่แย่ ที่ล้มเหลวนะครับของนายเศรษฐาทวีสินนะครับหรือเปล่า จึงทำให้ทุกคนคิดถึงลุงตู่กันนะครับ เพราะถ้าทุกคนจะไม่คิดถึงลุงตู่เนี่ยเดิมทีเนี่ยแค่นึกถึงก็พอ แต่ถ้าคิดถึงเนี่ยก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันเลวร้ายมันไม่ดี มันแย่นะครับ สภาพเศรษฐกิจมันแย่นะฮะ ผมก็ไม่รู้นะฮะปาริญญาบอกผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วพี่เต้คิดถึงใครนะฮะอ่านเม้นหน่อยอ่านแล้วนะครับ คือประเด็นสำคัญเนี่ยคือลุงตู่เนี่ยเป็นนายกเราก็ต้องยังจำได้เพราะลุงตู่อยู่มา แปดเก้า ปีนะครับ อ่าก็จะมีทั้งเรื่อง ที่ ประชาชนทำแล้วประชาชนโอเค บางเรื่องประชาชนทำแล้วไม่โอเคนะครับแต่เมื่อเมื่อมาดูภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ เห็นว่ามันดีกว่า รัฐบาลชุดปัจจุบัน เห็นว่ามันดีกว่านายเศรษฐาทวีสินบริหารประเทศ ที่อยู่ในกำกับของคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ทุกคนก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เดิมทีแค่นึกถึงลุงตู่แต่ตอนนี้ กลายเป็นว่าคิดถึง คำว่าคิดถึงลุงตู่กับนึกถึงคนละแบบกันนะ นึกถึงเนี่ย คือนึกถึงว่าเขาเคยเป็นผู้นำประเทศเคยเป็นนายกรัฐมนตรี เขาเรียกว่าระลึกถึงนะครับ แต่ถ้าคิดถึงเนี่ย เรื่องใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนหกสิบห้าล้านคนนะฮะ ถ้าคนคิดถึงลุงตู่เนี่ยแปลว่า เหมือนกับผู้หญิงผู้ชายรักกันเนี่ย ถ้าผู้ชายบอกว่า บอกกับผู้หญิงว่าคิดถึงหมายความว่าไง ในความหมายของผู้ชายคนรักเนี่ย คนรักกันเนี่ยผู้ชายส่งไลน์ไปหาผู้หญิงบอกว่าคิดถึงแปลว่าอะไร หรือผู้หญิง ส่งไลน์ถึงผู้ชายแล้วเขียนคำว่าคิดถึง มันหมายความว่ายังไง นึกถึงกับคิดถึงเนี่ยแตกต่างกันนะ คุณปาริญญาตอบถูกต้องครับ ถ้าผู้ชายส่งไลน์คิดถึงผู้หญิง แปลว่าเงี่ยนนะครับหรือผู้หญิง ส่งคิดเอ่อส่งคิดถึงถึงผู้ชายแปลว่าเงี่ยน คือเอาง่ายๆทั้งสองคนเนี่ยอยาก มีเพศสัมพันธ์กัน หรืออยากกอดกันอยากเจอกันอยากจูบกันอยากสัมผัสกันนะครับเขาเรียกว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงกับโหยหาเนี่ยมันใกล้ๆกันแต่ถ้านึกถึงเนี่ย แปลว่าไกลๆยังไม่ได้โหยหามาก คิดถึงลุงตู่เนี่ย มันร้ายแรงนะครับแสดงว่า คนที่มีอยู่ปัจจุบันคือคุณเศรษฐาเนี่ยประชาชนเขาไม่สนใจเลยนะครับ อยากไปไหนก็ไป อยากจะขึ้นเหนือลงใต้ ขึ้นสวรรค์ลงนรกในวันที่สิบสี่สิงหาประชาชนก็ไม่สนใจนะครับต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า เศรษฐาพ้นหรือไม่พ้นเนี่ยประชาชนไม่สนใจนะครับเพราะประชาชนไม่ได้นึกถึงเศรษฐาเลย ไม่ได้นึกถึงเลยนะฮะไม่นึกถึงไม่พอไม่คิดถึงด้วยนะครับอยากผลักไสไล่ส่งไปเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายอยากจะจดทะเบียนหย่ากันโดยที่ไม่อยากเจอหน้ากัน นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าคิดถึงเนี่ย มันรุนแรงนะครับ มันรุนแรงนะคิดถึงลุงตู่เนี่ย แต่หมายความว่าประชาชนคิดถึงลุงตู่ไม่ได้หมายความว่าอยากกอดลุงตู่อยากจูบลุงตู่ไม่ใช่ เขาดันไปคิดถึงผลงานนะฮะเขาดันไปคิดถึงผลงานเก่าๆมาเปรียบเทียบกับเศรษฐา มันเปรียบเทียบไม่ได้ ฟ้ากับเหวนะครับ ฟ้ากับเหวมันแบบเขาเรียกว่าผลงานแทบไม่มีเป็นขี้ผงเล็กๆอ่ะสำหรับลุงตู่นะฮะทำให้ประชาชนโดยส่วนใหญ่ คิดถึงลุงตู่จะสังเกตว่าไหมครับว่าคุณช่อเนี่ยพนิกาวานิชออกมาโวยวายใหญ่เลยนะครับออกมาโวยวายใหญ่เลยว่าไอ้แก็บช่องว่างๆ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คิดถึงลุงตู่เนี่ย มันเป็นคนที่แบบ ก็เป็นเพราะเศรษฐาทำงานไม่ดีอ่ะนะฮะทำให้ทุกคนไม่นึกถึงเลยคนนึกถึงเศรษฐานึกถึงอะไร ผลงานนึกถึงอะไร หนึ่งคือใส่ถุงเท้าสีใส่ถุงเท้าหลากสี สองไม่ใส่ถุงเท้า สามก็คือเป็นผู้นำแฟชั่นนะครับ สี่ที่นึกถึงเศรษฐาได้คืออ๋อ จะออกนโยบายขายชาติเก้าสิบเก้าปี อ๋อจะออกนโยบาย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่ต่างชาติถือ ถือครองหุ้นในนิติบุคคลนะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้คิดถึงนะฮะ เขาเรียกว่ามันแย่นะมันแย่ พอไฟฟ้าขึ้นเขานึกถึงใครอ๋อเศรษฐาทักษิณนะฮะ สาเหตุของไฟฟ้าขึ้นไฟฟ้าแพงอ๋อทักษิณเศรษฐา สาเหตุของน้ำมันแพงอ๋อทักษิณเศรษฐาทำไมน้ำมันจึงขึ้น อ๋อเราแปรรูปปตท.นึกถึงหน้าทักษิณมาเลยนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของคุณทักษิณด้วยฮะครบเจ็ดสิบห้าปีนะครับ ความจริงเนี่ยสมมติถ้าคุณเศรษฐาบริหารดีจริงคุณทักษิณกำกับแล้วบริหารได้ดีเนี่ย ไอ้เพลงที่ไวรัลอยู่ในวันนี้ มันจะกลายเป็นคิดถึงทักษิณนะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคิดถึง